เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime ค่ะ รายการที่รวมนะเรื่องราวเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในช่วงเวลานี้เจอกันทุกๆเช้าของวันพฤหัสบดีค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรี วันนี้เจอกันนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรากับ HealthyTime นะคะใน สามสิบ นาทีต่อจากนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวสารที่ติดตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงสายพันธุ์ใหม่ๆนะผู้ฟังที่ได้เข้ามาในไทยเองเนี่ยตอนนี้เรามีการพบสายพันธุ์อัลฟานะคะแล้วก็มีสายพันธุ์ เดลต้าเดลต้านี่ก็คือเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือสายพันธุ์ที่พูดถึงว่าเป็นสายพันธุ์จากอินเดียนะคะแล้วก็สายพันธุ์เบต้าซึ่งพบในพื้นที่ของอ่าภาคใต้นะคะแต่วันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือการชวนนะคะทำความรู้จักค่ะกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านั่นเองนะคะว่า เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงและตอนนี้คำถามก็คือเดลต้าเองเนี่ยสายพันธุ์นี้นะคะมีวัคซีนที่จะป้องกันวัคซีนตอนนี้ที่มีเนี่ยป้องกันได้หรือไม่นะคะ นอกจากคำเรียกชื่อสายพันธุ์นะคะที่เราจะได้เห็นกันตอนนี้นะคะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการเรียกตามชื่อประเทศที่พบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยมีการขอความร่วมมือในการตั้งชื่อสายพันธุ์ให้ใหม่นะคะก็คือสายพันธุ์อัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็เดลต้า โควิดสายพันธุ์เดลต้าคืออะไรคุณผู้ฟังคะองค์การอนามัยโลกนะหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าบางท่านเรียกว่า ดับเบิลยู เนี่ยนะคะก็มีการเปลี่ยนชื่อในการเรียกสายพันธุ์โควิด สิบเก้า จากประเทศที่พบโควิด สิบเก้า ครั้งแรกนะคะเป็นตัวอักษรภาษากรีกก็คืออัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าเพื่อลดการตีตราประเทศนั้นๆนะคะโดยมีการบัญญัติค่ะการเรียกสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ใหม่นะคะสายพันธุ์อังกฤษ บี จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง จุด เจ็ด นะคะเรียกว่าสายพันธุ์อัลฟานะคะสายพันธุ์แอฟริกาใต้ค่ะ บี จุด หนึ่ง จุด สาม ห้า หนึ่ง เรียกว่าสายพันธุ์เบต้า สายพันธุ์ บราซิลนะคะ พี จุด หนึ่ง ก็คือสายพันธุ์แกมมาสายพันธุ์อินเดีย บี จุด หนึ่ง จุด หก หนึ่ง เจ็ด จุด สอง นะคะก็คือสายพันธุ์เดลต้าค่ะรวมไปถึงสายพันธุ์อื่นๆนะคะที่เริ่มเป็นที่จับตามองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะปัจจุบันนี้นะคะก็เปลี่ยนระบบการเรียกชื่อด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็คือสายพันธุ์สหรัฐอเมริกานะคะ บี จุด หนึ่ง จุด สี่ สอง เจ็ด ทับ สี่ สอง เก้า นะคะเรียกว่าสายพันธุ์เอปไซลอน สายพันธุ์บราซิลค่ะ พี จุดสอง เรียกว่าสายพันธุ์ซีตาสายพันธุ์ที่พบในหลายประเทศนะคะ บี จุดหนึ่งจุดห้าสองห้า นะคะเรียกว่าสายพันธุ์อีตาสายพันธุ์ฟิลิปปินส์ค่ะ พี จุดสาม เรียกว่าสายพันธุ์ทีตาสายพันธุ์สหรัฐนะคะ บี จุดหนึ่งจุดห้าสองหก ก็คือสายพันธุ์ไอโอตาสายพันธุ์อินเดียอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ บี จุดหนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่ง สายพันธุ์กัปปะ ดังนั้นแล้วนะคะโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์อินเดียนั่นเองค่ะ ฉะนั้นของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์นะคะก็มีการพูดถึงสายพันธุ์โควิดที่กำลังพบในประเทศไทยตอนนี้นะคะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะแต่จากการตรวจสอบสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทยเนี่ยจากตัวอย่างเชื้อที่ส่งเข้ามาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ด เมษายนถึง สิบสาม มิถุนายน ห้าพันห้าสิบห้า ตัวอย่างนะคะส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นสายพันธุ์อัลฟาหรือว่าสายพันธุ์จากอังกฤษนะคะ สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า รายคิดเป็น แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์เดลต้าอินเดียเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยห้าสิบเก้า รายที่เคยรายงานก่อนหน้านี้นะคะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบหก รายหรือเพิ่มถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายมากที่สุดนะคะก็คือพบในกรุงเทพมหานครเนี่ยสะสม สี่ร้อยสี่ รายค่ะเป็นรายใหม่ แปดสิบหก รายแล้วก็ยังพบอีก สิบ รายในโรงพยาบาลกลางกรุงเทพมหานคร สามถึงสี่ แห่งนะคะอัตราการเพิ่มขึ้นจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบนะที่ปทุมธานี ยี่สิบแปด รายนครนายก แปด รายสกลนคร สาม รายพะเยา สอง รายอุบลราชธานี สอง รายเชียงรายเพชรบูรณ์ชลบุรีจันทบุรีขอนแก่นอุดรธานีเลยแล้วก็บุรีรัมย์จังหวัดละหนึ่งรายนะคะขณะที่สายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์จากแอฟริกาใต้นะคะก็เริ่มพบที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะเดิมเนี่ยเจออยู่ที่ ยี่สิบหก รายตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองรายด้วยกันนะคะนอกจากอำเภอตากใบนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ในจังหวัดนราธิวาสตอนนี้เนี่ยตรวจสอบอยู่นะคะว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นหรือไม่ในสายพันธุ์เบต้านะคะนอกจากนี้ค่ะก็พบอีกสามรายนะคะสถานกักกันตัวของรัฐที่สมุทรปราการค่ะ คำถามนะคะก็คือโควิด สิบเก้า นะคะสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะความสามารถในการแพร่เชื้อของโควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะมากกว่าอัลฟา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นค่ะเราจึงต้องมีการจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะเป็นรายสัปดาห์หากสถานการณ์ยังทรงๆอยู่ก็อาจจะไม่มีปัญหานะคะแต่ยังมีการถ้าหากว่ายังมีการแพร่ระบาดแบบก้าวกระโดดก็คาดว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดมากขึ้นสัดส่วนในครึ่งต่อครึ่งกับสายพันธุ์อัลฟาค่ะส่วนในต่างจังหวัดนะคะที่พบเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยพบว่ามีความเชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครมาก่อนโดยเฉพาะในส่วนของแคมป์คนงานหลักสี่นะคะ ในข้อคำถามค่ะว่าตอนนี้วัคซีนในประเทศไทยที่เรามีการนำเข้ามานั้นนะคะสามารถที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าได้หรือไม่นะคะนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์ค่ะรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าขณะนี้นะคะมีการศึกษาวิจัยการเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคหลังฉีดวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มในสองร้อยคนนะคะโดยมีการนำเลือดหรือว่าซีรั่มมาตรวจสอบกับเชื้อโควิดสายพันธุ์ต่างๆแล้วก็พบว่าเมื่อตรวจกับเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยมีภูมิขึ้นสูง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์อัลฟาเนี่ยภูมิจะขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะในผู้ที่ฉีดเนี่ยครบสองเข็มเป็นเวลาสามเดือนหกเดือนอีกครั้งและขณะนี้นะคะกำลังทดสอบในคนฉีดวัคซีนในการฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกา หนึ่งเข็มนะคะรวมทั้งจะทำการทดสอบกับเชื้อเดลต้าและก็เบต้าเพื่อดูประสิทธิภาพวัคซีนที่ได้รับในขณะนี้ค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะในการสุ่มตรวจเพื่อถอดรหัสพันธุกรรมสายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยนะคะที่ศูนย์จีโนมร่วมกับ ซี โอ เอ็น ไอ วิจัยนะคะตอนนี้พบว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสายพันธุ์อัลฟานะคะที่ยังครองพื้นที่ในประเทศไทยอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นสายพันธุ์เดลต้าและ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นสายพันธุ์เบต้าค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะผู้ฟังคะวัคซีนที่เราใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยยังคงใช้ได้ผลนะคะกับสายพันธุ์อัลฟาและเดลต้านะคะที่ มีการระบาดรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าก็ยัง มีการระบาดเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังยืนยันว่าวัคซีนที่มีเนี่ยยังสามารถที่จะ คุ้ม ต้องเรียกว่าปกป้องได้อยู่ยังใช้ได้อยู่นะคะจำเป็นค่ะตอนนี้จะต้องเร่งปูพรมฉีดวัคซีนก็อยากให้ทุกคนที่คุณหมอก็บอกว่าฝากให้ทุกคนนะคะเข้ารับการฉีดวัคซีนด้วยนะคะแล้วก็ต้องดูแนวโน้มว่าอีกหนึ่งเดือนนี้นะคะจะเห็นผลมากขึ้นว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจะมีการครองพื้นที่ในประเทศไทยมากขึ้นหรือไม่นะคะถ้าหากถอดรหัสพันธุกรรมไปแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีความแน่นอนว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอาจจะมีการเข้ามาครองพื้นที่แทนสายพันธุ์อัลฟานั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะหรือว่าองค์การอนามัยโลกนะคะ ซี เอ็น เอ็น Health แล้วก็ H Focus ค่ะ พักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะผู้ฟังคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของอ่าต้องเรียกว่าเป็นอาการหนึ่งนะคะแต่ว่าจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นโรคโรคหนึ่งนะคะเคยไหมคะรู้สึกว่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากจนเกินไปนะคะคุณอาจจะป่วยเป็นโรคอยู่ก็ได้นะคะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังเรื่องนี้กันในช่วงหน้าค่ะกับ Healthytime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
กลับเข้ามาในช่วงนี้กับ HealthyTime นะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะชวนคุณผู้ฟังนะคะมาคุยถึงเรื่องราวของความคิดนะคะระบบความคิดว่าตอนนี้เนี่ยหรือว่าลักษณะนิสัยของเราเองเป็นยังไงนะคะเคยไหมคะวันๆหรือว่าหลายครั้งที่คุณผู้ฟังเองเนี่ยมัวแต่แคร์ความคิดของคนอื่น เขาจะคิดยังไงกับเราเราทำแบบนี้เขาจะชอบหรือไม่ชอบนะคะพูดแบบนี้ไปเขาจะรู้สึกยังไง และหรือบางทียังไม่ได้พูดออกไปแต่ว่าคิดเยอะเหลือเกินนะคะ บางครั้งนี่ไม่กล้าทำอะไรเลยค่ะเพราะว่ากลัวว่าคนคนนั้นเนี่ยจะคิดนู่นคิดนี่จะคิดแบบนี้กลัวว่าจะคิดกับเราแบบไม่ดีหรือว่าจะมองเราในแง่ลบนะคะไปไปมาๆก็เลยไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะแล้วก็เสียโอกาสมากมายเพราะกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง อาการนี้ถ้าคุณเป็นคุณคือผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค FOPO ค่ะ FOPO คืออะไรนะคะ FOPO ค่ะ F O P O นะคะย่อมาจาก Fear of Other People's Opinion นะคะ Fear ก็คือความกลัวนะคะ Other ก็คืออื่นๆ People ก็คือผู้คนส่วน Opinion ก็แปลว่าความคิดเห็นรวมๆกันก็คืออาการกลัวความคิดเห็นของผู้อื่นนั่นเองนะคะอาการแบบนี้ค่ะผู้ฟังคะกล่าวถึงคนที่มีความรู้สึกวิตกกังวลกับความคิดนะคะแล้วก็ความรู้สึกของคนอื่นที่มากเกินไปแน่นอนนะคะว่าการคิดถึงคนอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะคะแต่หากว่าเราคิดถึงคนอื่นมากเกินไปมันก็จะส่งผลร้ายกับเราแน่ๆที่แย่ที่สุดนะคะก็คือส่งผลกับสุขภาพจิตบางทีนะคะก็อาจจะทำให้เรานั้นสูญเสียตัวตนเพราะว่าเราไม่กล้าจะทำอะไรตามความต้องการเลยสักอย่างเดียวค่ะ เมื่อมันมากขึ้นนะคะเมื่อเราแคร์คนอื่นมากขึ้นแน่นอนนะคะผลเสียมาค่ะเราก็จะเริ่มมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็จะเริ่มเอาความคิดคนอื่นมาเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จมาเป็นตัวชี้วัดการเดินของเรานะคะและก็ความเป็นตัวเราตัวตนของเราก็จะค่อยๆหายไปทีละนิดสุดท้ายค่ะเราจะกลายเป็นคนที่กลัวทุกๆอย่างกลัวการถูกปฏิเสธกลัวถูกท้าอ่ากลัวความท้าทายนะคะกลัวจะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็มักจะอยากอยู่ในที่เดิมๆนะคะแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่อยากให้เข้าใจก็คือ FOPO เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะของสังคมมนุษย์แบบเราๆนะคะที่เราก็อาจจะต้องมีการแคร์แล้วก็กังวลกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมค่ะซึ่งในความต้องการนะในเรื่องของการยอมรับแล้วก็การมีบทบาทในสังคมเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะเช็คอาการเบื้องต้นกันดีกว่านะคะว่าการ FOPO นะหรือว่าการที่เรากังวลกับความคิดคนอื่นมากเกินไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะข้อแรกค่ะก็คือคุณกลัวในสิ่งที่จะพูดหรือสิ่งที่คุณคิดทั้งๆที่มันถูกต้องนะคะเป็นหรือเปล่ามีความคิดในหัวตลอดเวลาว่า มันจะต้องมีคนไม่พอใจเราแน่เลยนะคะหลายครั้งที่กังวลความคิดคนอื่นจนต้องทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำอืมนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะมองว่าเราไม่ดีนะคะกลัวที่จะทำอะไรที่แตกต่างเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเป็นแกะดำนะเราไม่เหมือนคนอื่นนะคะความคิดชุดความคิดเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณมีแสดงว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรค FOPO นะคะหรือว่ากังวลกับความคิดของคนอื่นนะคะถ้าหากรู้สึกว่าเรา FOPO แล้วล่ะเราแคร์คนอื่นมากเลยนะคะจะแก้ยังไงดีนะคะ พยายามค่ะเห็นคุณค่าของตัวเราเองให้มากนะคะหาอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันมั่นใจ มั่นใจในขณะนี้ก็คือถ้าเราเจอคนที่พูดบั่นทอนเนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะอาจจะต้องมีการฝึกสักหน่อยนะเสริมความมั่นใจให้ตัวเราเองนะคะแล้วก็อาจจะ พบผู้คนใหม่ๆที่เขามีก็เรียกว่ามีความคิดบวกนะคุณผู้ฟังที่จะเสริมให้ให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนนะคะนี่สำคัญเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ไปตามที่คนอื่นเขาบอกเนี่ยนะคะไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบชีวิตของกันและกันได้นะคะกังวลความคิดคนอื่นให้น้อยลงค่ะแน่นอนนะคะเรา เอาความคิดของเราเป็นหลักนะแต่ว่าในความคิดนั้นนะคะก็ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่ได้ทำให้ ไม่ได้ผิดกฎหมายนะแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเนี่ยจะต้องพบกับความเสียใจนะคะก็ยึดหลักเป็นกลางดีที่สุดนะคะปรึกษาคนที่เราไว้ใจแล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเรา เคยมีคำพูดนะคะว่าเราจะรู้สึก มีคุณค่ามากที่สุดถ้าอยู่ในที่ที่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในพื้นที่ตรงไหนก็ตามที่คุณอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้เรามีคุณค่าเรามีคนที่รับฟังเรามีคนที่เปิดพื้นที่กับเราในการแสดงความเห็นมีพื้นที่ที่เราได้เป็นตัวตนนะคะอยากที่จะให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่คุณสามารถที่จะปรึกษาได้นะคะหรือว่าอยู่ในสังคมร่วมกับเขาได้นะคะพิสูจน์ตัวเองนะคะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยอาจจะเป็น ข้อกดดันกันสักหน่อยนะคะแต่ว่าอยากจะให้ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะถ้าอะไรที่มากไปก็ไม่เคยส่งผลดีนะคะเช่นเดียวกับการที่เราเนี่ยคิดถึงคนอื่นมากเกินไปจนลืมคิดถึงใจตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งสำคัญก็คืออย่าให้ความคิดของคนอื่นเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากจนเกินไปค่ะ เชื่อว่าคำแนะนำนี้นะคะก็อยากจะให้ลองไปปรับใช้ดูแล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายท่านเองที่ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะก็อยากจะให้ปรับ mindset ความคิดของเราสมัยนะคะตั้งสติให้ดีแล้วก็ถามตัวเองว่าอะไรคือความเป็นตัวเรานะคะอะไรคือสิ่งที่เราชอบนะคะแล้วก็อะไรคือสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราเป็นแต่ว่าเราไม่ได้เป็นนะคะก็จุดเริ่มต้นนะในการที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะกังวลในความคิดคนอื่นมากเกินไปหรือว่า FOPO นั่นเองค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้าค่ะผู้ฟังคะเรามีเรื่องราวของ นมแลคโตสฟรีนะคะบางท่านน่าจะเคยได้ยินคำนี้แหละนะคะนมแลคโตสฟรีนะคะคืออะไรแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะใครที่กินนมแล้วก็ท้องเสียท้องอืดคุณต้องฟังทางนี้นะคะเพราะว่าดิฉันมีเนี่ยแหละนมแลคโตสฟรีมาอธิบายกันในช่วงหน้านะคะแนะนำกันค่ะกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวของนมแลคโตสฟรีนะคะซึ่งตอนนี้กลายเป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่ดื่มนมแล้วก็ท้องเสียท้องอืดมาฝากกันนะคะอาจจะน่าแปลกใจอยู่บ้างค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะผู้ฟังค่ะคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะมีร่างกายที่ผิดปกติเกิดขึ้นหลังจากดื่มนมวัวค่ะเช่นท้องอืดท้องเสียปวดท้องหรือมีอาการอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบลำไส้ ดังนั้นนะคะจึงมีนมแลคโตสฟรีนะคะก็คือนมวัวที่ปราศจากแลคโตสนะคะเป็นทางเลือกของคนแพ้แลคโตสให้ได้อร่อยอร่อยแล้วก็ได้รับสารอาหารดีๆจากนมวัวอย่างปลอดภัยค่ะเรื่องราวนี้นะคะคุณหมอผิงค่ะแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัยโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะก็มีการอธิบายถึงนมแลคโตสฟรีเอาไว้แบบนี้ค่ะทำไมนมวัวถึงต้องทำในรูปแบบของการปราศจากแลคโตสนะคะแลคโตสเนี่ยคุณผู้ฟังคะเป็นน้ำตาลนะคะที่มีอยู่ในนมวัวตามธรรมชาตินะคะเมื่อแลคโตสเนี่ยเข้าสู่ระบบย่อยอาหารของคนเราเนี่ยเอนไซม์ของแลคเตสนะคะจะทำหน้าที่ย่อยน้ำนมอ่าย่อยน้ำตาลในนมให้กลายเป็นกลูโคสแล้วก็กาแลคโตสเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็นำไปใช้งานแต่เราพบว่ามีคนจำนวนหนึ่งค่ะที่มีภาวะที่เรียกว่า lactose intolerance นะคะไม่สามารถที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ดีนักซึ่งก็ส่งผลให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีอาการปวดปวดท้องนะคะท้องอืดท้องเสียหรือว่าผะอืดผะอมหลังดื่มนมวัวและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเช่นชีสไอศกรีมวิปครีมนะคะซึ่งคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่มีภาวะนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะหรือไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราเวลาดื่มนมไปแล้วเนี่ยมันเกิดอาการไม่สบายท้องเกิดขึ้นนะคะนมปราศจากแลคโตสค่ะก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้คนที่มีภาวะเหล่านี้เนี่ยกลับมาดื่มนมวัวได้สบายท้องอีกครั้งค่ะ ย่อยแลคโตสได้ไม่ได้ยังไงนะคะภาวะของที่เราบอกนะคะก็คือ lactose intolerance นะคะก็ต่างจากโรคแพ้นมวัวนะคะซึ่งเป็นการแพ้โปรตีนจากนมวัวที่มักพบในเด็กๆนะคะนมแลคโตสฟรีเนี่ยยังคงมีโปรตีนที่ก่อปฏิกิริยาภูมิแพ้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดว่าลูกๆหลานๆเนี่ยมีอาการแพ้นมวัวเอ้าทานแลคโตสฟรีสิ ยังไม่ได้นะผู้ฟังเพราะว่านมแลคโตสฟรีนี้นะคะก็ยังมีโปรตีนที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้หรือว่าอาการที่เรียกว่าแพ้นมวัวได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ที่แพ้นมวัวนั่นเองนะคะ วิธีการที่ทำให้นมวัวไม่มีแลคโตสทำได้อย่างไรนะคะกระบวนการผลิตนมวัวแลคโตสฟรีเนี่ยไม่ต่างจากการผลิตนมทั่วไปเลยค่ะแต่มีขั้นตอนเพิ่มเติมก็คือการเติมเอนไซม์แลคเตสเข้าไปนะคะเพื่อให้เอนไซม์เนี่ยย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสกับกาแลคโตสแทนซึ่งสามารถทำได้นะคะทั้งนมแบบ ยู เอช ที หรือว่านมแบบพาสเจอไรส์นั่นเองค่ะ นมวัวที่ปราศจากแลคโตสหรือว่าแลคโตสฟรีเนี่ยนะคะมีผลดีมีผลกับสุขภาพอย่างไรข้อดีของนมแลคโตสฟรีค่ะก็คือคนที่มีภาวะนะคะ lactose intolerance เนี่ยแล้วก็ไม่สามารถจะดื่มนมวัวได้นะคะจะสามารถกลับมาดื่มนมวัวได้อย่างสบายท้องช่วยทางเลือกในการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแคลเซียมวิตามินดีแล้วก็โปรตีนสูงไม่ถูกจำกัดค่ะคุณค่าทางโภชนาการของนมแลคโตสฟรีเนี่ยไม่ต่างจากนมทั่วไปเลยนะคะรวมถึงค่าดัชนีน้ำตาลแล้วก็การส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดทั้งในคนทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยเบาหวานก็ไม่แตกต่างจากนมทั่วไปค่ะ ส่วนวิธีการนะคะในการที่เราจะเลือกดื่มนมแลคโตสฟรีอย่างไรเอาไปลองกันดูนะคะนมแลคโตสฟรีที่ขายในปัจจุบันค่ะก็มีทั้งแบบรสจืดแล้วก็รสหวานค่ะแล้วก็มีแบบไขมันปกติไขมันต่ำเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะแนะนำให้เลือกรสจืดแล้วก็ดูปริมาณน้ำตาลนะคะซึ่งระบุในฉลากโภชนาการเลือกที่ปริมาณน้ำตาลต่ำแล้วก็ไขมันต่ำนะคะก็จะส่งผลดีกับการคุมน้ำหนักค่ะสำหรับคนที่ดื่มนมวัวได้เป็นปกตินะคะไม่เคยมีอาการอืดแน่นท้องหรือว่ามีปัญหาในการดื่มนมวัวก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องไปหาซื้อนมแลคโตสฟรีมาดื่มนะคะแต่คนที่ปกติแล้วเนี่ยดื่มนมวัวไม่ค่อยจะได้นะคะดื่มแล้วอืดท้องแน่นท้องนมแลคโตสฟรีนี่แหละค่ะก็จะเป็นทางเลือกที่ช่วยให้คุณนั้นสามารถที่จะดื่มนมวัวได้อย่างอร่อยนะคะบางทีก็สามารถทานกาแฟลาเต้ได้แต่ว่าในลาเต้ก็จะมีผสมนมใช่ไหมคะนมก็อาจจะใช้นมแลคโตสฟรีนะเป็นส่วนผสมก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลนะคะที่นำมาฝากกันขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลหรือหมอผิงผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัยโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะ นี่คือเรื่องราวในวันนี้นะคะที่เรามาแชร์ข้อมูลนะคะแล้วก็พูดถึงกันนะคะเกี่ยวกับเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆกับ Healthy Time นะคะเจอกันสัปดาห์หน้าพฤหัสบดีนะคะก็ในช่วงเช้าๆแบบนี้ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะส่วนในวันนี้ไปก่อนนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต